ดูดวงชาวราศีกุมพ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกรา นะพ้นวันที่ ยี่สิบเก้า มกรา ครับผม ไม่รอดแน่ไปนรกขุมที่เจ็ด นะครับใครบางคนที่เข้ามากลั่นแกล้งยื้อแย่งแกงแย่งชิงดี นะครับอำนาจบุญบารมีวาสนากลั่นแกล้งเผาพริกเผาเกลือสองผีมา เคยเจอไหม ครับผมแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่ดีเลยนะไม่ดีเลยครับโอ้โหเจอแบบนี้ไม่ชอบเลย ครับผมก่อนอื่นนี่ ใครอยากได้มองเห็นไหมเนี่ยเล็กจิ๋วขนาดนี้ ครับตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก นะครับตะกรุดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกทองคำแท้นะทองคำแท้นะมองเห็นไหมเนี่ย ครับผมทองคำแท้นะครับผมยาวประมาณหนึ่งเซนครึ่ง นะหนึ่งเซนหนึ่งเซนประมาณนี้หนึ่งเซนครึ่ง นะครับตะกรุดหนึ่งเซนครึ่ง ครับทองคำแท้นะครับครับทองคำแท้นะ ตะกรุดหลวงพ่อจงนะยันถอก ยันถอกคือยันกันผี นะครับยันกันผี นะครับ ท่านใดสนใจเล็กๆเอาไปเลี่ยมทองอีกทีได้ทองอยู่แล้วเอาไปเลี่ยมทอง นะครับผมนะครับนะครับ หนึ่งเซนขึ้นนะครับ อ่า สี่พันห้าร้อย บาทท่านใดสนใจนะครับผมมีจำนวนจำกัดนะมีอยู่สิบกว่าดอก นะครับใกล้หมดแล้ว นะครับ สิบกว่าดอกนะท่านใดสนใจทักมานะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับยันถอก นะครับผมหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเขาเรียกว่ายันกันผี นะครับกันผีกันสิ่งชั่วร้ายอัปมงคลกันคุณไสยนั่นแหละกันคุณไสยมันก็คือผีนั่นแหละ นะครับผมนะครับกันคุณไสย สนใจทักมาซันนี่สี่สองแปดเก้าหรือว่าจะเอาสะท้อนกลับนะครับสะท้อนกลับ สามพันห้าร้อย นะครับสะท้อนตะกรุดมาสะท้อนหลวงพ่อจงนะจ๊ะผมซันเน้นสายหลวงพ่อจง นะครับสนใจทักมาครับผมมีจำนวนจำกัดนะไม่ใช่มีมีมีไม่อันไม่ใช่ ไม่มีไม่อันนะของเก นะผมมีจำนวนจำกัดนะผมได้มาแต่มันได้มาเรื่อยๆ ได้มาได้มาจากเซียนนะครับเซียนการันตีมาแล้ว นะครับเซียนใหญ่นะครับในกลุ่ม นะผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนานะผมดวงชะตานี้ตรงไปข้างหน้าไปสู่นรกขุมที่เจ็ดก็คือคนที่สาปแช่งเนี่ยมันจิตใจมันเป็นยังไงรู้ไหมจิตใจมันมีแรงอาฆาต นะครับคนคนที่มีแรงอาฆาตนะส่วนมากไปอย่างนั้นหมดท่านเคยเห็นไหมคนที่จะไปจากโลกนี้เนี่ยเขาพระท่านจะบอกว่าโยมให้เขาทำบุญก่อนนะครับหลวงปู่ฤาษีดำบอกเอาเงินเนี่ยไปให้เขาแล้วก็เอาเงินเนี่ยไปทำบุญให้เขา แล้วก็ถามเขาดูว่าเราเห็นภาพอะไรขึ้นมา เราถ้าเห็นภาพสวรรค์เห็นภาพเทวดาเป็นไงครับ ไปสวรรค์ เห็นภาพเนื้อเป็นไง นะครับเห็นภาพเนื้อเป็นไง นะครับไปเกิดเป็นคน นะครับถ้าเห็นภาพป่าไปเกิดเป็นสัตว์ เห็นไหมครูบาอาจารย์ท่านสอนอย่างนี้แล้วท่านบอกแบบนี้แล้วก็เรื่องจริงด้วยแล้วบอกถ้าจิตใจที่มันคอยสาปแช่งคนอื่นคอยเกลียดอาฆาตพยาบาทเป็นยังไงครับเหมือนในหนังญี่ปุ่น จะเป็นผี ยืนเป็นปีศาจ เป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนั้นจริงๆมันหาสาเหตุไม่ได้หรอกบอกอันไหนหลักฐานไม่รู้ มันต้องลองด้วยตัวเองต้องเจอด้วยตัวเองสิ่งเหล่านี้มันมันมีนะครูบาอาจารย์บอกไว้เราก็ต้องเชื่อไปตามครูบาอาจารย์ไม่ต้องไปสนใจตัดวิกฤตกิจฉาเอาไปให้หมดนั่งกรรมฐานสบายใจ แต่ผมท่านใดสนใจทักดา ซันนี่สี่สองเก้าสแกนโค้ดมามาดูดวงกัน มีดดาบปักลงมาคนแบบนี้ไป สู่นรก อิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสี นะครับผมดวงชะตานี้หลบหลีกซ่อนเร้นปกปิดกับปัญหาต่างๆมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มออกรถใหม่ป้ายแดงเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเกรงใจใครแต่มีกฎอยู่ว่าจะออกรถใหม่ป้ายแดงอย่าบอกใคร นะครับเงียบๆแอบกินแอบใช้ นะผมแอบกินแอบใช้เพราะว่าสิ่งต่างๆเขาไม่ยอมในตำราว่าไว้เจ้ากรรมนายเวรเขาไม่ยอม นะครับท่านก็อยู่เฉยๆจะรวยก็เฉยจะจนก็เฉยนะผมให้มันไม่รู้นะมันไม่ยุ่งกับเรานะผมเราอยู่ตามดวงชะตาครับเราอยู่แบบพระก็ได้นิ่งเฉย ไม่มีอะไรไม่สนใจนั่งนะผมทำบุญอย่างเดียว นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งที่ดีจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด นะครับผมท่านใดจะดูดวงหมอซันทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า หนึ่งคำถามสองร้อยบาทส่งคลิปให้ นะครับผมถ้าเห็นอยากจะเห็นหน้าหมอซันแบบนี้ในคลิปเนี่ย แปดนาทีแปดร้อยบาทส่งคลิปให้ นะครับการงานกันท่านพิมพ์อย่างนี้การงานการเงินความรักอาจารย์ นะผมแล้วก็แจ้งคำถามมาด้วยก็ได้ไม่มีปัญหา หมอซันชิลอยู่แล้ว นะครับชิลอยู่แล้ว นะครับผมครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าย้ำนะเป็นส่งคลิปให้นะครับแจ้งชื่อวันเดือนปีเกิดหรือไม่แจ้งชื่อก็ได้นะเพราะมันเปิดไพ่มันไม่ต้องใช้ชื่อก็ได้บางคนกลัวไง ชื่อมีชื่อเสียงโด่งดังอาจารย์หนูเป็นดาราเป็นนักแสดงนักร้อง ครับผมไม่ต้องแจ้ง ไม่ต้องแจ้ง นะครับไม่ต้องแจ้งบอกชื่อวันไอ้บอกวันเดือนวันนามสกุลวันเดือนปีเกิดไอ้ไม่ต้องบอกนามสกุล บอกชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดแค่นี้ใช้ได้แล้วสื่อเปิดถึง ไม่บอกก็ได้นะผมเพราะว่ามันสื่อมันส่งส่งทางไลน์กันอยู่แล้ว นะครับผมทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าท้ายคลิปแล้วฟังดวงชะตาต่อกันยาวๆครับสวัสดี
ดวงชะตาชาวราศีกุมประจำเดือนนี้ พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงและโอกาสใหม่ เดือนนี้ถือเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชาวราศีกุม เพราะกระแสพลังงานจักรวาลกำลังส่งผ่านความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเข้ามาในชีวิต ราวกับว่าจักรวาลกำลังเปิดประตูบานใหม่ให้คุณได้ก้าวเดินไปสู่เส้นทางที่กว้างขึ้น สดใสขึ้น และเต็มไปด้วยความหวังมากขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่คุณจะรู้สึกถึงแรงบันดาลใจ ความกระตือรือร้น และพลังในการลงมือทำสิ่งใหม่ๆ ที่อาจเคยลังเล หรือชะลอไว้มานาน ด้านการงาน ก้าวกระโดดแห่งความสำเร็จ เดือนนี้เป็นช่วงเวลาทองสำหรับการงานของชาวราศีกุมโดยแท้ พลังงานที่มาถึงจะช่วยเสริมให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์ ไหวพริบปฏิภาณ และความสามารถในการแก้ปัญหาอย่างน่าประทับใจ หากคุณทำงานประจำอยู่ในองค์กร เดือนนี้คุณจะพบว่าหัวหน้างาน หรือผู้บริหารระดับสูง เริ่มมองเห็นความสามารถของคุณมากขึ้น อาจมีโครงการสำคัญที่ได้รับมอบหมายให้คุณรับผิดชอบ หรือมีการเสนอชื่อให้เข้าร่วมทีมพิเศษที่ต้องการคนที่มีความคิดก้าวหน้า และกล้าคิดนอกกรอบ ตัวอย่างเช่น หากคุณทำงานด้านการตลาด เดือนนี้คุณอาจนำเสนอแนวคิดแคมเปญใหม่ที่แปลกใหม่ ซึ่งในตอนแรกอาจดูเสี่ยงหรือท้าทาย แต่เมื่อได้นำเสนอออกไป กลับได้รับการตอบรับที่ดีเกินคาดทำให้คุณได้รับความไว้วางใจมากขึ้น หรือหากคุณทำงานด้านเทคนิค เดือนนี้อาจเป็นช่วงที่คุณค้นพบวิธีแก้ปัญหาที่เพื่อนร่วมงานอื่นๆ แก้ไม่ได้มาหลายเดือนทำให้ชื่อเสียงของคุณในแวดวงวิชาชีพสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สำหรับชาวราศีกุมที่ทำธุรกิจส่วนตัว หรือเป็นฟรีแลนซ์ เดือนนี้เป็นช่วงที่ลูกค้าใหม่จะเข้ามาหาค่อนข้างมาก โดยเฉพาะลูกค้าที่มีศักยภาพ และพร้อมจ่ายในราคาที่คุ้มค่า อาจมีโอกาสได้ร่วมงานกับพาร์ทเนอร์ทางธุรกิจที่มีวิสัยทัศน์คล้ายกับคุณ ซึ่งจะช่วยขยายขอบเขตธุรกิจให้กว้างขึ้น อย่างไรก็ตาม ในช่วงกลางเดือน คุณอาจพบกับความท้าทายเล็กน้อย เกี่ยวกับการจัดการเวลา เพราะงานที่เข้ามามีจำนวนมาก จนคุณอาจรู้สึกเครียดหรือหนักใจบ้าง แต่นี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ หากคุณวางแผนการทำงานให้ชัดเจน จัดลำดับความสำคัญ และไม่กลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากทีมงาน หรือผู้ร่วมงาน ช่วงปลายเดือนนี้อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับเลื่อนตำแหน่ง โบนัสพิเศษ หรือโอกาสในการพัฒนาทักษะใหม่ ผ่านการอบรม หรือสัมมนาที่บริษัทสนับสนุน อย่าลืมที่จะแสดงความสนใจและเข้าร่วมกิจกรรมเหล่านี้ เพราะจะเป็นการสร้างเครือข่าย และยกระดับความสามารถของคุณในระยะยาว คำแนะนำสำคัญคือ ในเดือนนี้อย่ากลัวที่จะแสดงความคิดเห็น และแสดงออกถึงความสามารถของตัวเอง นี่คือช่วงเวลาที่จักรวาลต้องการให้คุณเปล่งประกาย และก้าวออกจากเงามืด ด้านการเงิน การไหลเวียนที่ดีขึ้น และโอกาสลงทุน เรื่องการเงินของชาวราศีกุมในเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนและช่วงกลางเดือน คุณจะพบว่าเงินไหลเข้ามามากกว่าที่คาดไว้ อาจมาจากโบนัสงาน ค่าคอมมิชชั่น รายได้พิเศษจากงานเสริม หรือแม้แต่เงินที่ค้างชำระ ที่คุณคิดว่าจะได้รับยาก กลับถูกจ่ายให้เต็มจำนวน การไหลเวียนของเงินในช่วงนี้ จะทำให้คุณรู้สึกโล่งใจ และมีกำลังใจในการวางแผนการเงินระยะยาวมากขึ้น อย่างไรก็ตาม เดือนนี้จักรวาลก็ส่งข้อความเตือนเล็กน้อย ให้คุณระวังเรื่องการใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่น โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือนที่คุณอาจรู้สึกอยากซื้อของใหม่ อยากปรับเปลี่ยนบ้านหรือห้อง หรือต้องการอัปเกรดอุปกรณ์เทคโนโลยี การใช้จ่ายเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ควรทำอย่างมีสติและวางแผนให้ดี อย่าให้อารมณ์หรือความอยากได้ชั่วขณะมาครอบงำการตัดสินใจ ตัวอย่างเช่น หากคุณเห็นโปรโมชั่นสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ที่ดูน่าสนใจมาก ให้หยุดแล้วถามตัวเองก่อนว่า ฉันต้องการสิ่งนี้จริง หรือแค่อยากได้ ถ้าเป็นสิ่งที่จำเป็นและจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน หรือคุณภาพชีวิต ก็สามารถซื้อได้ แต่ถ้าเป็นเพียงความอยากได้ชั่วขณะ อาจจะพักไว้ก่อน แล้วกลับมาพิจารณาใหม่ในอีก สองถึงสาม วัน สำหรับเรื่องการลงทุน เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะกับการศึกษาข้อมูล และหาความรู้เพิ่มเติม แต่ยังไม่ควรรีบตัดสินใจลงทุนจำนวนมาก ในสิ่งที่ไม่คุ้นเคย หรือไม่เข้าใจจริง ๆ หากมีคนมาชักชวนให้ลงทุนในโครงการที่สัญญาผลตอบแทนสูงมาก ในระยะเวลาสั้นๆ ควรใช้สติและศึกษาให้รอบคอบก่อน อาจปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ หรือคนที่มีประสบการณ์ อย่าเชื่อคำพูดจากคนเพียงคนเดียว ช่วงปลายเดือนนี้อาจมีค่าใช้จ่ายฉุกเฉินเกิดขึ้น เช่น อุปกรณ์บ้านเสีย รถต้องเข้าซ่อม หรือมีงานสังคมที่ต้องใช้เงิน แต่ไม่ต้องกังวลมากจนเกินไป เพราะจำนวนเงินที่ต้องจ่ายจะไม่มากจนเกินกำลังของคุณ และหากคุณมีการออม หรือมีกองทุนฉุกเฉินไว้ ก็จะผ่านไปได้อย่างราบรื่น คำแนะนำสำคัญคือ ใช้เดือนนี้เป็นโอกาสในการทบทวนรายรับรายจ่าย ตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออก และเริ่มวางแผนการออม หรือลงทุนระยะยาวให้จริงจัง เพราะรากฐานทางการเงินที่มั่นคง จะทำให้คุณมีอิสระและความมั่นใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น ด้านความรัก บทใหม่แห่งอารมณ์ และความผูกพัน สำหรับคนโสด ชาวราศีกุมที่ยังโสดอยู่ เดือนนี้จักรมานกำลังเปิดโอกาสให้คุณได้พบเจอคนที่น่าสนใจมากขึ้น โดยเฉพาะในช่วงกลางถึงปลายเดือน บรรยากาศรอบตัวคุณจะเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งความรัก การพูดคุย และการเชื่อมต่อกับผู้คน คุณจะพบว่าตัวเองมีเสน่ห์และดึงดูดความสนใจจากผู้อื่นมากกว่าปกติ ทั้งในที่ทำงาน ในกลุ่มเพื่อน หรือแม้แต่ในพื้นที่สาธารณะที่คุณไม่เคยคิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น โอกาสในการพบเจอความรักใหม่ อาจมาจากหลายทาง อาจเป็นคนที่คุณเคยรู้จักมานาน แต่ไม่เคยมองในแง่โรแมนติก หรืออาจเป็นคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิต ผ่านการแนะนำของเพื่อน การเข้าร่วมกิจกรรมสังคม หรือผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ สิ่งที่น่าสนใจคือ คนที่จะเข้ามาในช่วงนี้ มักจะเป็นคนที่มีความคิดทันสมัย มีอิสระ และไม่ชอบความซ้ำซาก ซึ่งตรงกับนิสัยของชาวราศีกุมพอดี ตัวอย่างเช่น คุณอาจไปร่วมงานเลี้ยงของเพื่อน หรือกิจกรรมอาสาสมัครสุดสัปดาห์ แล้วได้พูดคุยกับคนคนหนึ่งที่มีความคิดคล้ายกัน การสนทนาที่เริ่มจากหัวใจธรรมดาธรรมดา อาจพัฒนาไปสู่การคุยถึงความฝัน ปรัชญาชีวิต และมุมมองต่อโลก คุณจะรู้สึกว่าคุยกับคนคนนี้แล้วสบายใจ ไม่ต้องแกล้งเป็น หรือปกปิดตัวตนที่แท้จริง ความรู้สึกที่ไหลลื่นและเป็นธรรมชาตินี่แหละ คือสัญญาณที่ดี อย่างไรก็ตาม อย่าเพิ่งรีบเร่งตัดสินใจ หรือผูกมัดตัวเองเร็วเกินไป ใช้เดือนนี้เป็นช่วงของการทำความรู้จัก สังเกต และเรียนรู้กัน อย่ากดดันตัวเองหรือคนอีกฝ่ายให้ต้องรีบตอบว่าจะเป็นอะไรกัน บางครั้งความรักที่แท้จริง คือความสัมพันธ์ที่เติบโตอย่างค่อยเป็นค่อยไป มีพื้นฐานของมิตรภาพที่แข็งแรงก่อน จะพัฒนาเป็นความรัก นอกจากนี้พยายามเปิดใจและไม่ยึดติดกับมาตรฐานหรือเงื่อนไขที่เข้มงวดเกินไป บางครั้งความรักที่แท้จริงอาจมาในรูปแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด สำหรับคนมีคู่หรือแฟนอยู่แล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์จะมีวลวิถี และมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างมาก คุณและคู่ของคุณอาจต้องเผชิญกับประเด็นสำคัญบางอย่าง ที่เก็บงำหรือหลีกเลี่ยงมานาน เช่นเรื่องอนาคตร่วมกัน การวางแผนชีวิต หรือปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่สะสมมาจนกลายเป็นก้อนใหญ่ แต่อย่ากลัวหรือหลีกหนีการสนทนาเหล่านี้ เพราะเดือนนี้พลังงานจากจักรวาลจะช่วยให้ทั้งสอง สามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผย จริงใจ และมีเหตุผลมากขึ้น ตัวอย่างเช่น หากช่วงนี้คุณและคู่ของคุณ ถกเถียงกันบ่อยเรื่องเวลาที่ใช้ร่วมกัน เดือนนี้เป็นโอกาสที่จะนั่งคุยกันอย่างจริงจังว่า ทั้งสองคนต้องการอะไรจากความสัมพันธ์นี้ อาจตกลงกันว่าจะจัดสรรเวลาให้กันอย่างไร หรือจะปรับเปลี่ยนบางสิ่งในชีวิตประจำวัน เพื่อให้มีคุณภาพเวลาที่อยู่ด้วยกันดีขึ้น การสื่อสารที่ตรงไปตรงมา และไม่เก็บกด จะช่วยให้ความสัมพันธ์แข็งแรงขึ้นยิ่ง ช่วงกลางเดือนอาจเกิดความตึงเครียดเล็กน้อย อาจเพราะทั้งสองยุ่งกับงาน หรือภาระหน้าที่ของตัวเองทำให้มีเวลาให้กันน้อยลง หรืออาจมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นจากการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน สิ่งสำคัญคือต้องไม่ปล่อยให้ความรู้สึกลบสะสมจนหนักใจ ควรหาเวลาคุยกัน แม้จะเป็นเวลาสั้นๆก็ตาม การส่งข้อความหรือโทรหากันระหว่างวัน เพื่อถามไถ่ว่าวันนี้เป็นอย่างไร หรือการวางแผนนัดเดทเล็กๆ น้อยๆ ก็จะช่วยรักษาความใกล้ชิดไว้ได้ คำแนะนำสำคัญคือ ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของคู่ แสดงความรักและความห่วงใยอย่างสม่ำเสมอ และอย่าลืมว่าความสัมพันธ์ที่ดีต้องมีทั้งความรัก ความเคารพ และความเข้าใจ โดยรวมแล้ว เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยโอกาส ความเปลี่ยนแปลง และความเป็นไปได้มากมายสำหรับชาวราศีกุม จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ กล้าที่จะเสี่ยง และเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง จักรวาลกำลังสนับสนุนคุณ ให้ก้าวไปข้างหน้า และเปล่งประกายในแบบที่เป็นคุณ